ดูเรื่องของการพลิกผืนนานะครับไปปลูกถั่วฝักยาวสร้างรายได้ของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ เกษตรกรทำนาบ้านเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาปลูกถั่วฝักยาว1ไร่สร้างรายได้ต่อวันกว่า1,000 บาท ก่อนจะเข้าสู่การทำนารอบใหม่ครับ นายมาหมูดพันธ์สะและหมันเกษตรกรทำนาบ้านเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาประกอบอาชีพการเกษตรทั้งการทำนาทำสวนและปลูกพืชระยะสั้นอายุสั้นให้ผลผลิตเร็วสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว ซึ่งทุกๆปีครับหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ จะใช้พื้นที่นา1ไร่ปลูกพืชอายุสั้น ทั้งถั่วฝักยาวแตงกวาหมุนเวียนกันไป จะไม่ทิ้งให้พื้นที่ในนาว่าง ก่อนจะเข้าสู่การทำนารอบใหม่ และช่วงนี้ปลูกถั่วฝักยาว เนื่องจากเป็นพืชอายุสั้นปลูกง่าย ให้ผลผลิตเร็ว หลังปลูก 40 วันหรือประมาณเดือนครึ่งนะครับ ถั่วฝักยาวก็จะเริ่มให้ผลผลิต เก็บเกี่ยวบริโภค และก็จำหน่ายได้ และสามารถเก็บผลผลิตได้ทุกวันยาวนานกว่า 2 เดือน โดยนายมาหมูดจะเก็บผลผลิตถั่วฝักยาวในทุกเช้าทุกวัน ได้ผลผลิตประมาณ 60 กิโลกรัม หลังเก็บเสร็จแล้วจะนำไปคัดล้างทำความสะอาด แล้วก็มัดเป็นกำกำละ 1 กิโลกรัม โดยจะมีแม่ค้าเนี่ยมารับซื้อถึงบ้าน ราคากิโลกรัมละ 16-18 บาท สามารถสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า 1,000 บาทต่อวันครับ
ทุกวันนี้นะคะแม้ราคาผลผลิตไม่สูงมากนัก อาจเนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่ออกมาปริมาณมาก และผลผลิตจากต่างจังหวัดที่เข้ามาจำหน่ายในพื้นที่ จึงทำให้ราคาไม่สูงนัก แต่ก็ยังสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดี ด้วยต้นทุนการผลิตของตนเองนั้นไม่ได้สูง เนื่องจากใช้เพียงปุ๋ยคอก เมื่อพบแมลงศัตรูพืช ก็จะใช้น้ำหมักสะเดา ฉีดพ่นไล่แมลงทำให้ผลผลิตสวยงามและปลอดภัย ซึ่งหลังจากมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตถั่วฝักยาวรอบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการเตรียมแปลงเพื่อทำนาปลูกข้าวต่อไป ใครที่สนใจนะคะในการปลูกพืชระยะสั้นสร้างรายได้ แล้วก็ใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อย มีผลผลิตไว้บริโภคในครอบครัวนะคะ สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0612085354 ค่ะ มาดู